สวัสดีครับผมตู่เดอะวันนะครับกลับมาพบกันใน EP 2 นะครับผมสำหรับรุ่น EC 301 เวอร์ชันล่าสุดเลยนะผมสำหรับคลิปนี้ผมจะทำการอธิบายให้ทุกคนรู้จักว่าอุปกรณ์ภายในของปืนรุ่นนี้นั้นนะผมมีอะไรบ้างแล้วก็มันทำงานยังไงนั่นเองนะครับผม ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นที่เรียกว่ากล่องดำตัวปืนนะครับผมเขาบรรจุมาในกล่องสีดำนั่นเองเราก็เลยเรียกว่ารุ่นกล่องดำกล่องดำเขาก็มีการพัฒนาเวอร์ชั่นที่เรียกว่าระบบคืนสปริงซึ่งผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมโอเค ก่อนที่ไปเกียร์อันนี้คือชุดบาเรลชุดท่อนะครับผมชุดท่อที่ดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรแต่โอ้โหมันยิงแรงมากเลยนะครับผมตัว hop เป็นโพวินนะครับเวลาปรับก็จะปรับตรงนี้นะครับในการปรับตั้งลูกนั่นเองนะครับผมมาดูในส่วนของ gearbox นะครับผม gearbox จะหน้าตาเหมือนกับ EC Gen 2 เพราะว่าหัว nozzle เป็นพลาสติกนะครับผมที่ผมเคยบอกไปนะครับผม QD Spring สามารถที่จะทำการนะครับผมถอดสปริงเปลี่ยนได้นะผมแต่ก็ต้องแกะเกียร์ออกมาจากตัวปืนเสียก่อน guide rod นะครับผมที่เป็นแบริ่งมานะครับผมเพราะว่ามันดีมากเลยนะครับมันเป็น QD ด้วยแล้วมันเป็น guide rod bearing ด้วยช่วยลดในส่วนของแรงเค้นได้ดีนะครับผม ลูกสูบที่ให้มาในตัวปืนตันเต้นนะครับผมตัวนี้เป็น ลูกสูบฟันเหล็กนะแล้วก็ภายในของหัวลูกสูบเนี่ยยังเป็นหัวแบริ่งด้วยนะครับเขาเรียกว่า หัวท้ายแบริ่งนะครับผมศัพท์ช่างทั่วไปนะครับโอเคกระบอกสูบมีรูมาท้ายมาตรฐานนะครับผม derailleur ใส่มาให้แล้วนะครับผมช่วยให้ยิงในส่วนของ auto ที่เราใช้แบตเตอรี่ LiPo แล้วมันขึ้นได้อย่าง smooth ต่อเนื่องนั่นเองนะครับผมโดยรวมค่อนข้าง perfect เลยนะครับผมสังเกตความแตกต่างก็คือตัวกันกลับที่ยาวกว่าปกติขึ้นมานะครับผมเขาจะเป็นด้านตรงข้ามของตัวกันกลับจะโผล่ขึ้นมาด้านนี้นะครับผมซึ่งจะมารับกับตัว selector plate ที่ออกแบบมาใหม่นะครับผมหมายความว่าอะไรหมายความว่าเวลาที่เรายิงไปแล้วลูกสูบมันจอดอยู่อย่างนี้นะครับผมแล้วผมทำการนะครับผมทำการอย่างเช่น ยิงไปแล้วนะครับทำการเข้า safe จะได้ยินเสียงวืบนะครับผมเสียงวืบนี้คืออะไรเสียงวืบนี้ก็คือการที่เจ้าตัวลูกสูบนะครับเข้า safe วืบนะครับผมลูกสูบมันวิ่งกลับไปจอดในตำแหน่งที่เรียกว่าตำแหน่งเริ่มต้นเป็นการคลายสปริงเพื่อไม่ให้เกิดนะครับความล้าสะสมของสปริงยืดอายุการใช้งานให้กับตัว สปริงของปืนเรานั่นเองนะครับผมบางครั้งนะครับผมมันมีอาการแฝงอาการแฝงนั้นคืออะไรอาการแฝงมันคือกรณีที่ เรา ยิงไปแล้วนะครับผม นะครับยิง auto นะครับผมแล้วเข้า safe ปืนนะครับ แล้วปรับมาที่ semi นะครับ อันนี้เรียกว่าปกตินะครับแต่ถ้าสมมุติว่า ยังไม่เจออาการแฝงนะครับ อ้าว ปลด safe แล้วเข้า semi mode นัดแรกนะครับผมเกิดอาการยิงรัวนะครับผมยิงรัวหรือบางครั้งอาจจะยิง burst ก็คือยิง3นัดหรือ2นัดหรือยิงรัวนะครับผมอาการนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้กับ gearbox ประเภทนี้นะครับผมนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าเมื่อมีการคืนลูกสูบไปแล้วนะครับผม นะครับเมื่อมีการคืนลูกสูบไปแล้วนะครับปึ๊บนะครับตำแหน่งของเฟืองนั้นนะครับผมโอเค มาจอดอยู่ในตำแหน่งที่ เขาเรียกว่าตัวเตะ cut off นะครับมันยก cut off ขึ้นพอดีพอดีเลยมีโอกาสเกิดขึ้นเหมือนกันนะผมทำให้พอเราปรับมาที่ semi แล้วเนี่ยเรายิงเนี่ยมันกลายเป็นโหมด full auto เนี่ยเขาเรียกว่าอาการแฝงนะครับผม และยังมีอาการแฝงอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือถ้าเฟืองมันเกินนะครับผมแรงเฉื่อยที่มีการคืนลูกสูบเนี่ยนะครับมันทำให้เฟืองมันเกินตำแหน่งนะครับมันอยู่ตำแหน่งด้านท้ายเนี่ยนะครับ มันจะเรียกว่าเกินรอบนะครับเกินรอบเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพยายามดูว่ามันจะเกินรอบสักทีไหมนะครับ ยังไม่เจอนะครับผม ซึ่งอาการนี้มันจะเป็นอาการที่เรียกว่านะครับเวลาที่ เราปรับมาปุ๊บมันจะยิงวึบคือไก่ว่าวนัดแรกนะครับผมไก่ว่าวนัดแรกนะครับผมแบบคลิปวิดีโอนี้ โอเคไหมครับโอเคไก่ว่าวนัดแรกนะครับผมก็คือตำแหน่งของเฟืองเนี่ยมันเลยไปนะครับผมถ้าเรากดนัดที่2เนี่ยนะครับผมปืนก็จะกลับมายิงได้นะครับในส่วนของยิงปกตินั่นเองนะครับผมโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นเรียกว่าอาการแฝงที่ตามมาจากระบบคืนสปริงนั่นเองนะผมไม่ต้องตกใจนะผมเป็นระบบหรือเป็นรูปแบบนะครับผมของตัวปืนนั่นเองนะครับผม คลิปนี้นะครับผมหวังว่าทุกคนจะ ได้รับประโยชน์นะครับผมได้เรียนรู้นะครับผมว่ากลไกการทำงานของปืนนั้นเป็นอย่างไรนะครับผมอาจจะไม่ได้มี ปืน โมเดลหลายๆรุ่นให้ดูนะผมแต่ว่าคลิปนี้ค่อนข้างที่จะเจาะลึกพอสมควรนะครับผมหวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จริงๆนะครับผมตุลวันขอบคุณครับ บางท่านรู้สึกไม่ชอบใจกับระบบนี้นะผมสามารถที่จะนะครับผมเราสามารถที่จะทำการ ถอดระบบนี้ออกนะครับผมด้วยวิธีการง่ายๆนะครับผมทำง่ายๆเลยนะผมโอเค นะ แต่กว่าที่จะทำง่ายได้นะผมเราก็ต้องมีความสามารถในการถอดเจ้าตัว gearbox ออกมาจากปืนก่อนนะครับผมถ้าเป็นปืนใหม่ก็สามารถแจ้งทางร้านนะครับผมสามารถที่จะถอดระบบตัวนี้ออกได้นะครับผมโดยง่ายนะครับผมไม่ได้กระทบอะไรกับตัวปืนไม่ได้มีผลอะไรกับตัวปืนเลยนะครับผมสิ่งที่ใช้ก็มีแค่นี้ผมคีมปกจิ้งจากไม่ใช่ครับผมคีมปากจิ้งจกนะครับโอเคนะครับ บริเวณนะครับ selector plate ของตัวปืนเนี่ยนะครับจะมีก้านตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาเป็นก้านที่โผล่มาจากด้านหลังของตัวกันกลับหรือว่า anti reverse ของตัวปืนนะครับผม สังเกตว่า เวลาที่เรายิงแล้วลูกสูบมาจอดด้านท้ายแล้วเราทำการนะครับเข้า safe นะครับผมลูกสูบจะถูกลดลงไปก็คือท้ายของ selector plate นั้นดึงก้านตัวนี้ออกนะครับผมเหมือนโรงงานจะรู้นะผมไม่ได้ทำหลอกให้มันเป็นชิ้นเดียวกันนะครับผมตัวนี้สามารถที่จะดึงออกได้นะครับง่ายๆนะครับนี่นะครับ จับนะครับให้แน่นแล้วก็ทำการ ดึงออกแค่นี้นะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับปืนจะกลับมาเป็น ปืนที่เรียกว่าระบบเดิมระบบปกตินะผมไม่ต้องมีการลดสปริงไม่ต้องกังวลเรื่องการแฝงที่จะเกิดขึ้นเลยนะผมและถ้าหากวันใดวันหนึ่งนะผมเราอยากที่จะได้ระบบลดสปริงกลับมานะผมเราก็เอาเจ้าตัวนี้เสียบกลับคืนเข้าไปที่เดิมนะผมง่ายๆนะผมอันนี้ก็เป็นทริคที่นำมาให้ทุกคนได้รู้กันนะผมโอเค สำหรับระบบใหม่นี้นะครับผมที่หลายขายอยู่กันทุกวันนี้นะผมก็จะเป็นปืนในกล่องสีดำนะครับผมหรือหากเป็นไปได้นะครับผมเนื่องจากปืน E&C ก็มีการปรับเปลี่ยนอยู่บ่อยพอสมควรมีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับผมสามารถสอบถามจากทางผู้ขายได้เลยว่าปืนรุ่นนี้มีระบบนี้ไหมและถ้ามีและถ้าต้องการเอาไว้นะผมก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับผมแต่ถ้าไม่ต้องการเอาไว้ก็สามารถแจ้งได้ให้ทางร้านสามารถถอดเจ้าตัวพินตัวนี้ออกนะผมท่านก็จะได้ปืนของ E&C ที่มีความถูกต้องตามความต้องการของท่านได้นะผมตู่เดอะวันขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ตามมาตั้งแต่ EP 1 EP 2 จนมาถึงตอนนี้นะครับผมขอบคุณที่ติดตามชมผมครับ